แล้วนักร้องที่จะฝากผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิงแนวเซ็กซี่
ผมขอดูก่อนได้ไหมฮะ
ไอ้ติ๊กติ๊กจีชา
หลงจู
โอ้เนี่ยทำเพลงพระได้
ด้วย
เข้าทางเข้าทางเข้าทาง ห้ามหน่อยหลวงจูห้ามหน่อย หลวงจูห้ามหน่อย
เดี๋ยวหลงจูใจเย็น
สนิทกันสนิทกับหลงจูน้องหลงจูนะ
ขึ้นมาตรงหน้าคุณคิด เดี๋ยวเต็มที่เลยแต่ว่าคนสนับสนุนเนี่ยนะหนูจูก็ได้แค่เหมือนสะพานแค่นั้นเองนี่เลยในห้าง ในห้างเนี่ยเขาจะเอาอัดแผ่นแล้วก็ดังเลย
ในห้างจะทำให้หนูดังเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเหรอ
ใช่
แล้วมึงนั่งอะไรตรงนี้เนี่ยมึงนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
โดนแล้วเฮ้ยโดนหลงจูโดนแล้วหลงจูโดนแล้วฮะ หลงจูโดนแล้ว เรื่องเลย จู โดนแล้ว
จูบอกผมใคร ใครทำจู
ตัวเล่นโคตรดีเลย
นักเลง
ยอด
นักเลงจริงๆนี่นะถามจริงทั้งมีดทั้งปืนมีไว้หาพ่อมึงเหรอ เดี๋ยวพวกมึงไม่มีโอกาสได้พบอากู ไม่มีโอกาส
อากง
อากงไม่มีโอกาสเลยถ้านิสัยมึงยังเป็นอย่างนี้นะอากงมึงไม่ต้องเจอ
โอเคกำนันเชื่อแล้วกำนันใจเงียบๆแล้วไม่นะเมื่อกี้เจ็บไหม
นั่งอยู่เฉยเจ็บดิ
ไม่ทันตั้งตัว
ขอโทษด้วยนะฮะ
สวัสดีนะคะ
โอ้สวัสดีครับผมว่านักร้องแบบนี้ไม่เหมาะในค่ายผมครับผมทำเพลงเกี่ยวกับพระ
แต่หนูก็เต้นได้อยู่นะจ๊ะ
ดู
ขอดนตรีนิดนึงฮะ
เย็นเจ๊ โอ้โหเอาแล้วพ่อแก่ออกแล้ว ผมพอกลับมาก่อน
โอ้โหหมดกูหมดเลย
กลับมาก่อนที่บนกลับมาก่อน
ขนลุกทั้งตัวเลย
ต้องพ่อใหม่แล้ว
มันมากเกินไปเหรอคะ
มันไม่มากเกินไปหรอกครับแต่เขารับ หนูมีความสามารถอะไรบ้างฮะร้องเสียงขอฟังเสียงมากกว่าท่าเต้นดีกว่า
ความสามารถของหนูเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ
ยังไงฮะ
หนูเกิดมาเนี่ยเพื่อฆ่าปามี ไขยี่เจนนิเฟอร์คิม ทิมแทงลุลา แหกขาโรสสิรินทิพย์ ขมิบตักลีลา
โอ้โห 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 อยากครอบครัวร้าวฉานแล้วกัน
ตกลงรับไหม
ผมรับเข้าสังกัดคืนนี้เลย แต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะลองไปทดสอบเสียงกันก่อนกันแล้วกันเนาะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง
พอแล้วพอแล้วคุณลืมบทแล้ว
แหมลืมบท ตกลงรับไหมรับไหมรับไหม
หลวงจูครับผมทางแนวพระนี่กลัวจะไม่เหมาะกับน้อง
ถามว่ารับไหม
มันรับไม่ได้จริงๆนะฮะ
ถามว่ารับไหม
พรุ่งนี้เจอกันหน้าห้องอัด8 โมงเช้าครับ
ไปห้องอัดใช่ไหมจ๊ะ
ไปที่ห้องอัดนะ
เราจะ featuring กันหรือเปล่าคะ
ไม่คุณร้องคนเดียวเลย
ไม่มี featuring เลยเหรอคะ
ไม่มี featuring
ไม่ชอบ featuring เลยเหรอ
ไม่ชอบชอบสวิง
สวิงก็ไม่ได้
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี